นะครับพี่น้องครับ มื้อนี้เมนูซุปบักเขือมาเป็นจั่งใดนะครับ บักเขือใส่ ซุปบักเขือนะครับ แล้วก็ใส่ปลาทูเนาะนะครับ กินกับผักชีลาว ผักชีฝรั่งนะครับ เสียดายสะระแหน่ลืมซื้อ คันมีสะระแหน่นี่ โอ้ แซ่บจังซี่เลย อ่ะ นะครับพี่น้อง ข้าวสวยฮ้อนๆ เนาะ นะครับ กินข้าวนำกันครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่มีหยังหลายนะครับ กับพ่อครัวหุ่นหมีครับ ยูทูบติดตามเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับพี่น้องนะ ยูทูบพ่อครัวหุ่นหมีนะครับ เฟซบุ๊กอะนะฮะ ยังอยู่กันปริญญาซื่อสัตย์นี่แหละครับ นะครับ ซื่อสัตย์คือซื่อ <laughs> อ่ะ ว่ากันไป มาพี่น้องมา มาชิมกันเลย เป็นจั่งใดรสชาตินะครับ กินทำเอง กินเอง นักเลงพอ อุ้ย ทำยังไง เสียดายไม่มีข้าวเหนียวเนาะ โอ้ ล้นแล้ว ล้นแล้ว มาพี่น้อง อื้อหือ สุดยอดครับ ซุปบักเขือแบบบ้านๆ นะครับ สไตล์เชฟหุ่นหมี แซ่บหลายพี่น้องครับ